ไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมพร้อมด้วย สุกายะนะครับสุกายะน้ำมันนวดสมุนไพรต้นตำรับสมุนไพรไทยสูตรเย็นน้ำมันนวดสมุนไพรสุกายะสั่งซื้อโทร 02 016 0000 หรือว่าที่ไลน์ @TV999 ท่านใดที่มีปัญหาผิวแห้งคันแพ้เหงื่อขึ้นผดขึ้นสะเก็ดให้ทดลองใช้สบู่สุขสกินสบู่สมุนไพรที่เป็นแผนโบราณต้านผิวหนังอักเสบมีกลิ่นเหงื่อกลิ่นตัวกลิ่นคาวใช้สบู่สุขสกินสั่งซื้อโทร 02 016 0000 หรือว่าที่ไลน์ @TV999 พร้อมด้วยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับมาดู3ฟอร์มหลังของทั้งคู่กันนะครับเพชรอนุรักษ์นี่มีชนะน็อกยก5เพชรพนาสคงกระพันแพ้น็อกยก2สมิงเดชวออุรชาแพ้น็อกยก3เสกสรรฮีโร่ไนโอนะครับในขณะที่กุหลาบขาวชนะน็อกยก1เปรมนันท์ศูนย์กีฬากุดฉิมชนะน็อกยก3เพชรพงพันธ์เทคโนโลยียโสธรและครั้งสุดท้ายแพ้น็อกยก4โชคดีเพชรแสงทองครับ
คู่ที่แล้วนี่จบเร็วไปแล้วนะครับเดี๋ยวดูว่า <laughs> คู่นี้จะตามกันมาหรือเปล่าครับ แต่ก็ แหมมีของหนักของแรงเหมือนกันแหละครับโอ้ล้วงมาแล้วครับ <laughs> ล้วงมาแล้วครับที่ลำตัวครับ แล้วอย่างที่พี่อาลีนี่ขานฟอร์มไปด้วยนะครับว่าช่วงหลังๆทั้งสองครับ เขาทั้งสองครับ ไม่ค่อยจะครบยกเท่าไหร่ครับ
เชิญนะครับนึกถึงโตโยต้านึกถึงเคมอเตอร์ขอบคุณทาง CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนโดยคุณอดิเรกศรีประทักษ์ท่านประธานคณะกรรมการบริหารพร้อมด้วยท่านดร.พงษ์วิเศษไพฑูรย์รองประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์บริษัท CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์ CP True 5G สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาว True และ DTAC ธุรกิจ 5 ดาวอิ่มทุกที่อร่อยทุกคนโทร 02 800 8000 บริษัท CPF Restaurant and Food Chain จำกัดบริษัท CP เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอบคุณคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับคู่นี้นะครับโอกาสนับน็อก ที่บอกว่ามีให้เห็นนี่เริ่มจะฉายแววแล้วนะครับทั้งคู่นี่อาวุธหนักแรงด้วยกัน กุหลาบขาวค่อยๆขยับเข้าไปนะครับดูว่าในก็เหนียวแน่นนะครับมีหมัดมีศอกอันตรายเหมือนกันนะครับโอ้เบียดเข้าไป ไม่สนนะครับไม่ตกใจด้วยนะครับเพชรอนุรักษ์วงในพยายามจะขวางแล้วก็โต้ตลอดมาดูกันนะครับว่า จะปล้ำได้ตีได้หรือ
เตะด้วยขวาครับ ทั้งหมัดทั้งลูกเจาะยางครับ หนักๆนะครับขู่มาแล้วครับ แต่เพชรอนุรักษ์บอกไม่ตกใจครับมีขวาครับโต้ครับเจาะล่างมาอีกแล้วครับ เจาะล่างมาอีกแล้วครับเจาะล่างมาอีกแล้วครับย้ำครับ ย้ำครับอย่างนี้ต้องบวกหมัดคืนครับอุ้ยล้วงลำตัวครับแรงเหลือเกินครับแรงเหลือเกินครับเริ่มจะกล่อมครับไหวไม่ไหวครับงอแล้วครับงอแล้วครับโอ้ ปิดข้างบนแต่ว่ามาข้างล่างครับขาซ้ายเก่งอยู่เลยครับโดนลูกแรงๆเข้าไปครับ
โอ้ยนี่ครับ คุณหมอจิรศักดิ์ปุภาชาติขึ้นไปดูอาการครับว่า วันนี้เอาอีกแล้วครับ
ดูชัด ดูเร็ว ดูได้ทุกที่ ที่ Prime TV